เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมทุกคนก็เมื่อวานพอดีพี่ก้าเนี่ยไปทำงานไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูนะผมเพราะว่ารีบมากงานเสร็จก็ดึกแล้วนะครับผมนะก็เลยเพิ่งได้มาถ่ายคลิปอันนี้ให้น้องๆได้ดูกันนะครับผมคือผมตั้งใจจะเปิดมานานแล้วมันเป็นกล่องสุ่มนะผมนะของเขาเรียกว่าแบบไอเลื่อนขั้นเก่าที่ว่ามันจะมีของอยู่ในนั้นแต่ละอันแต่ละอันเขาเรียกว่าหีบอำมาตย์นั่นเองนะผมซึ่งเราจะเปิดให้หมดคลังเลยจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นพี่ก้าฝากไว้นิดนึงสำหรับเพจต้นกล้าช็อปนะผมใครที่ว่าสนใจซื้อขายในเกม Free Fire ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูหน้าเกมกันนะครับผมทุกคนนี่มาที่ห้องแต่งตัวเราเลยมันจะมีกล่องอยู่มีอยู่เยอะมากๆหีบอำมาตย์ผมเนี่ย อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวโอ้เปิดอยู่เต็มไปหมด อ่านี่มันจะเป็นในส่วนนี้ผมว่านั่นไหมเนี่ยหีบอำมาตย์มันจะมีพวกอาทรงผมอะไรเงี้ยที่ซ่อนอยู่นะครับผมนะแต่ละทรงผมเนี่ยมันจะมีอยู่ทุกๆซีซั่นเลยซึ่งผมจะเปิดหาให้หมดอ่ะแต่ละอันเป็นยังไงบ้างผมมาทุกคนมาดูก่อนนะหัวแต่ละหัวของผู้ชายของเรานะครับผมนี่ นี่วันนี้ผลิตกิตันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้กี่ลูกนะครับผมทุกคนนะผลิตกิตันรอบนี้เนี่ย อ่ะอันนี้หัวเหมือนกันโหทรงผมนี่กูถามจริงเถอะมันจะมีคนใส่ไหมเนี่ยเอาดีถ้าผมสุ่มได้ผมจะเอาไปใส่ในเกมเลยแต่ละอันจะมีอยู่สองกล่องบ้างเจ็ดกล่องแปดกล่องบ้างอย่างนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ย คือมันเป็นหมวกที่มันจะไม่มีแล้วผมเป็นทรงผมที่มันจะไม่กลับมาขายอีกแล้วนั่นเองนะครับผมทุกคนก็ถ้าเกิดใครพลาดไปคือพลาดไปเลยนะครับผม นี่แต่ผมชอบทรงผมนะมันดูแบบมันเฟี้ยวอ่ะแล้วมันมีน้อยคนที่จะมีอ่ะ เพราะมันไม่มีขายมันเป็นดวงสุ่มอ่ะถ้าเกิดเราไม่ได้สุ่มไว้แต่แรกก็ไม่มีครับ นี่ นี่ มีอีก มีอีกทรงผมนี่อันนี้บานผมก็มีแล้วบานผมก็ยังไม่มีนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นผมรู้สึกว่าจะมีกล่อง skin ปืนที่ผมยังไม่มีปะ อันนี้มีแล้วเดี๋ยวนะ skin ปืนอันไหนนี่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 ผมยังไม่มีตัวนี้ผมนู่นนะแบบถาวรนะขอดิมีอยู่สามกล่องโชว์ให้เด็กมันดูนี่แบบถาวรอ่ะสาธุ ครับ เอาไปแค่นี้พอแหละคนอย่างเราอ่ะมันคนเกลืออยู่แล้วเนี่ยหนุ่ม โหพี่ชินแล้วน้องเอ้ย เราเปิดนี่ก่อนดูดิว่าเราจะต้องเปิดกี่กล่องขอเปิดกล่องหนึ่งก่อนดิอ่าเกลือเกลือนะเป็นนะผลิตกิตันผมมีกี่ลูกวะผมขอผมขอไปเช็คแป๊บจะได้นับถูกครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมทุกคนอ่าเลข item ครับเรามีอยู่สี่สิบลูกนะครับผมทุกคนตอนนี้มีอยู่สี่สิบลูกนะโอเค อ่ะ มาเปิดกันเลยแบบเปิดทีเดียวแบบไวๆเลย เปิดให้หมดเลยทีเดียวเนี่ยห้ากล่องไปเลย ดูดิคนอย่างเรามันจะเกลือหรือเปล่า <coughs> จะเกลือเด้อเด็กมันดูเยอะเด้อ ผลิตคิตัน โอ้ไม่ได้ทรงผมสักอันเลยเหรอ อันนี้ขอแบบทรงผมผู้ชายเถอะ แปดกล่องเลยนะ ผู้หญิง ผู้ชาย นั่นแหละต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ไอ้น้อง แอมแอมได้ผู้หญิงผู้ชายมาครบเซตเลยแปดกล่องเมื่อกี้ครับ ไอ้รอบนี้เหรอเป็นทรงผมผู้หญิงเออผู้ชายผู้หญิงไม่มีทั้งสองอะไรสี่อัน สวย สวยครับอย่างนั้นผมได้ผู้ชายมา อ่าอันนี้แหละทรงผมอันโปรดเลยผมขอทีเถอะผมจะเอามาเล่นอันเนี้ยผมขอเถอะ เล่นกูแล้วไหมล่ะ ทรงผมอย่างเท่อันนี้กูอยากได้กูจะเอามาแอคคนดูสักหน่อย มึงกลับไม่ออก โอ้เวรกรรม อันนี้มีแล้วแต่ก็เปิดทิ้งไปเลยครับ อืม โอเคมีแล้วเปิดทิ้งครับ โอ้อันนี้ทรงผมอะไรนี้ โอ้โหนี่คือทรงผมใช่ไหมเนี่ย แน่ อ๋อพลกิตัน โอเคพลกิตันก็ได้ ดีกว่า อันนี้อ่ะเฮ้ยแต่ผมอยากได้อะอยากได้ทุกอันเลยมาดูผมไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ นี่สี่อันยังไม่มีสักอันเลย ทรงผมผู้ชายเดี๋ยวโอเคอยู่ทรงผมผู้ชาย อ่าต่อครับสิบสองกล่องรอบนี้ผมว่ายังไงต้องออกสิบสองกล่องเนี่ย ออกสักอันแหละ ผู้หญิงมาครับของผู้ชายด้วยผู้ชายชัวร์ป๊าด ลูกพ่อ โอ้ผมเสียดายทรงผมมันยาวๆนั้นน่ะผมว่ามันโคตรเท่เลยรอบนี้จะเป็นทรงผมผู้ชายเอ้ยแต่ก็สวยอยู่นะมันมีที่อ่าเขาเรียกว่าตรงที่ทัดหูด้วยนะครับผม ดูดิ ผู้ชายผู้หญิงสวยลูก ถือว่าดีลูกถือว่าดี อันนี้อุ้ยอันนี้น่ารักเอาจริงอ่ะน่ารักสวยเลยผมทุกคนขอเถอะมีอยู่ห้าอันน่ะ ผู้ชายนั่นแหละลูกพ่อได้งี้ หวานเจี๊ยบ คือเราแบบเน้นตัวละครผู้ชายอยู่แล้วไงไอ้รอบนี้หรอรอบนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะแต่ก็โอเคเอามา ยังไงก็ต้องได้นั่นแหละ นั่นแหละหวานเจี๊ยบ มันได้บัตรสุ่ม skin ทุกรอบเลยเว้ยออกดีเว้ยเนี่ย รอบนี้ทรงผมผู้ชายออกออกจะหล่อนะทรงผมเนี่ยผมชอบนะมันยาวๆมันดูเท่ดีอะว่ายังไงยาวขนาดนี้วะเนี่ยมันเหมือนแค่ไว้แค่ส่วนข้างหลังนะครับผมทุกคนนะ เออสามอัน หวานเจี๊ยบผู้หญิง แม่งอยากได้ผู้ชายแต่ออกผู้หญิง อดเลยกูนี่คิดไว้เจ้านั้นไปแอคในเกมเมื่อกี้สองอันที่ผมแบบเปิดไม่ได้เนี่ย น่ไอพออันแบบนี้แล้วได้เลยผมทุกคนถามว่าต้องการหรือเปล่าเออไม่พี่อันแบบเนี้ยไม่ได้ต้องการเลย อันนี้ก็เปิดทิ้งครับ อ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นผมผู้ชายอุ้ยหมวกด้านบนมีไฟแบบออกมาสีฟ้านะผมสวยดีสวยดีเอาเอาเอา ว่าแล้ว พอกูชมอันไหนไม่พอต้องการอันไหนพอชมอันไหนไม่เคยออกอ่ะผมทุกคนจริงๆนะ พออันนี้ผมไม่ต้องการแล้วแบบโอ้มาตลอดเลยอ่ะผมสังเกตมาหลายรอบแล้ว อ่ะอันนี้ผมไม่ต้องการทรงผมบ้าบออะไรเนี่ยโอ้โห มีลูกกระตาอยู่ตรงนี้ด้วย บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะเออโอเคไม่ต้องการ แต่ก็ได้ก็ดีนะเมื่อกี้ ทำไมมันเริ่มเกลือแล้ววะล่ะ อันนี้ขาดของผู้หญิง ผลึกคิดตันครับ โอเคไม่ได้อะไรเลยแต่บัตรเฮ้ยอันเนี้ยสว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 ยอันนี้สวยขอเลยอันเนี้ยผมขอเลย แม่งออกแต่ผู้หญิง ผู้ชายไม่คิดจะออกเลย หมดแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าหมดแล้ว เกลี้ยง เกลี้ยงหีบประมาทกู เกลี้ยงเลย เก็บมามาเปิดรอบนี้คนดูดูแต่กลับเกลือ คิดว่าจะได้หัวผู้ชายทุกอัน อุตส่าห์สะสมมาตั้งนาน กลับกลายเป็นกลับกันคือไม่ได้หัวที่ต้องการเดี๋ยวเราไปดูเราได้แฟชั่นอะไรมาบ้างนะครับผมทุกคนนะนี่คือแฟชั่นที่ว่าผมได้มาทั้งหมดนะผมผมได้หัวมากี่หัววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่หัวนะครับผมนะหัวผู้ชายที่ผมได้มาเนี่ยมันมีแต่อันที่ไม่ถูกใจผมอ่ะ โอ้ โคตรแย่เลย โอ้เซราโอ้เจ็บจี๊ด โอ้โหอันนี้คือทรงผมอะไรวะเนี่ยมองแทบไม่เห็นหน้าตัวเองเลยผมทุกคนนะ แต่ก็สวยดีนะ สงสัยโอ้มันไม่มีอันที่ผมแบบอยากได้หรือแบบถูกใจหรือมันเฟี้ยวฟ้าวสำหรับผมเลยอะคุณดู แต่ละอันเจ็บจี๊ดอันนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับผมอะ อืมอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว โอ้เจ็บจี๊ดเลย เอ้ยหัวนี้ไงแต่ผมได้หัวนี้มาเออหลุมลืมไปเลยว่าผมทุกคนนะเมื่อกี้ได้หัวนี้มาเดี๋ยวผมจะเอาหัวนี้ไปเล่นแทนละกันเนาะอื่นๆเราได้ผลิตกิตันมาแค่สามลูกนะครับผมทุกคนระบัดสุ่มมาด้วยนะครับผมเป็นครับ คุ้มแม่คนดูเปิดไปไปเปิดกันมาเนี่ย
It's all in the mind.
แต่หัวนี้ก็เท่อยู่ผมนะผมว่าจ้าบอยู่อย่างน้อยผมมั่นใจว่ามีคนมีน้อยละกันผมทุกคนเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในเกมกันนะครับผมทุกคนนะกับหัวตัวนี้มันจะเท่หรือเปล่านะครับเอาละครับเรามาดูหน้าล็อบบี้แล้วเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูดูดิดูดิโคตรเฟี้ยวเลยผมดูนะเหมือนอารมณ์แบบผมโดนสิงร่างเข้ามาผมจากเอลงเอเลี่ยนผมมาควบคุมตัวเราอะเฮ้ยแต่มันมันก็สวยอยู่นะ มันก็จ้าบอยู่นะมีเปล่าคนดูมีเปล่า นี่ผมอยากได้ตรงผมยาวๆนั้นนะที่มันสูงๆแม่งเปิดไม่ได้แปดกล่องโคตรเสียดายเลยเศร้าจัดเอานี้ไปแทนนะผมทุกคน แต่มันก็สวยอยู่เท่อยู่เท่อยู่มันดูแปลกใหม่ดีฮะมีหลายอย่างนั่นเก่าๆนะผมผมว่าหลายๆคนน่าจะมีอันนี้ผมไม่มีเยอะเหมือนกันนะผมไม่โคตรเท่มาแล้วกับเหยี่ยวตัวโปรดของเขานะครับผมทุกคนดูดิแม่งนั่งมาเดี๋ยวเราจะเล่น อาร์ เอ็กซ์ แปด แล้วกันเกมนี้นะเราจะกระโดดยิงหัวนะผมแล้วเราจะยืนแอคใส่นะครับผมทุกคนไอ้เจ้าตัวนี้มันมีเอ้ยแต่ว่าไอ้ดวงตาไฟที่ผมใส่มาสีอ่าเป็นดวงตาไฟนะมันยังมีอยู่ด้วยนะโอเคลงมาถึงพื้นแล้วครับ มีคนหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราค่อยไปหา เอ็กซ์ แปด ครับตัวนี้เราต้องหาแมกกาซง magazine มาก่อน magazine ลั่นไวมากระโดดยิงมันจะได้แบบ god กว่าเดิมครับปากกาเอาให้หมดเอาให้หมดเก็บไปก่อนของต้นเกมครับ มันมีคนไหมเนี่ย แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่ดีนะ เอ็ม หกสิบ ไม่อยากเล่นอ่ะคือถ้าเล่น เอ็ม หกสิบ ยังไงมันก็แชมป์อยู่ดีไงคนดูน่าจะเห็นกันบ่อยแล้วแหละปืนเนี้ยเฮ้ยผมเจอ เอ็ม แปด แล้ว นี่แหละครับทีนี้เราหาแค่ magazine นะผมจะชอบอยู่คู่ปืนสกงสกาลั่นไวของเรานะครับผมจับทรงจับสามแล้วก็กระโดดยิงนะครับแต่ผมไม่ได้กระโดดยิงนานแล้วอ่ะผมต้อง warm นิ้วก่อนผมนะเราจะได้แบบยิง god god นะครับผมปึ๊บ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 โอเคน่าจะได้ละแต่เดี๋ยวนี้คนเก่งขึ้นนะกระโดดยิงเนี่ยยากมากนะครับผมเพราะว่าเขาสวนเราหัวแตกได้เลยนะครับผมเขาลากเป้าเรากระโดดถ้าเรากระโดดว่าวนี่คือจบเลยแค่นี้เลยจริงๆนี่ยิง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 คูก่อนยิงคูก่อนให้รู้ว่าเรามานะ ฮันแน่มีตั้งไอวอเต้นรอ ตังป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 ัง น่ะมันกระโดดยิงไม่ได้มันติดแล้วเขายิงโดนเขาก็ยิงโดนไอ้วอตัวเองนั่นน่ะ ผมก็งงกับเขานะ ปัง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 หนุ่มจะช้า แม่งเอ้ยไม่รอไม่รอแล้ว เราเป็นวัยรุ่นใจร้อนซะด้วยสิรอนานๆไม่ค่อยไหวฮะ ดูก็รู้ว่าเขาหัดเล่นคนเมื่อกี้เนี่ย รู้มากรู้มากรู้มากอันนี้ชอบขยับเข้าหัวไปดิ แต่มันไม่ตายอ่ะ ยิงหัวเบาๆเอาหน้าใส่ skill ยิงหัวมานะลุงเนี้ย โดนไปดิโอ้แต่ยิงหัวเบาจัดเลยอ่ะ เขาใส่หมวกอะไรวะมันยิงเข้าระดอกแบบสามสิบสี่สิบนั่นยิงหัวเหรอเจผมถามจริง เบาๆ วิ่งจากวงอีกฝั่งมาถึงวงอีกฝั่งยังไม่เจอใครอุ๊ยขอบผมจะแตกแล้วเนี่ยเพิ่งเห็นนะนี่ ผมสัมผัสได้มีคนด้านซ้าย อ่าไม่มีใครเฮ้ยมี มันจะมีตัวมาแล้วด้านบนผมได้ยินเสียงแล้ว อุ้ยเกือบนะน้อง อันเองก็เอาเอาไปลูกหนึ่งลูก bye bye อุ้ยมีโคโน่ฉลาดหลักแหลมแปดล้านไอคิวนะเองเนี่ยอีหนู มีที่ชุบตัวเองเหรองั้นก็โดนไปอีกซะ พอไม่มีโคโน่ใช้แล้วดิ ไม่มีโคโน่ใช้แล้วอะดิแฟร์จะเลียไม่ต้องเลียน้องอ่าข้างหลังมีตัวผมเห็นแล้ว อ้า <coughs> เล่งนานไปหน่อย แตกเอง พอแอคแค่นี้แหละชุดผมอะผมมาสุ่มให้ทุกคนดูไง อืมแค่นี้แหละ ผมไม่ได้อยากยิงเยอะอยู่แล้วเพราะผมมันก๊อตไงเอาไปถามคิวพอคลิปเนี้ยก็ผมสรุปให้นะผมสำหรับการสุ่มของและผมหีบอำมาตย์ของเรานะผมว่าเก็บไว้นานๆแล้วเรามาสุ่มเนี่ยมันดวงดีไหมเอาจริงมันก็ออกเยอะนะเราได้มาโคตรเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าอันที่ผมต้องการมันกลับไม่ออกให้ผมนะผมคือผมอยากได้มารีวิวมากเลยอะไอ้ตรงผมแบบสีชมพูยาวๆอะแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วผมเราเท่าเท่าว่าเราจะไม่เหลืออีกแล้วฮะไม่ได้สุ่มอีกแล้วต่อไปนี้ฮะเออเก็บมาก็ยังเกลือเหมือนเดิมแหละมันเกลือที่คนแหละไม่เกี่ยวหรอกกล่องมันจะนานหรือจะกล่องเก่าอะไรอย่างนี้นะครับผมทุกคนนะโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปสุ่มของรอบนี้นะครับผมหรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับหีบอำมาตย์นะผมหรือของชิ้นไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมทุกคนโอเควันนี้ก็ขอตัวกลับลาเพื่อนๆไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ